ลาบไก่ ลาบไก่ ลาบกา กินผู้เดียวกิน ไม่ได้กินนะคะ กินคนเดียว จะกินหมด กินผู้เดียวได้นี่ ได้เฮ็ดหน่อย บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ แค่กินคนเดียว ถ้ากินหลายคนก็สิเฮ็ดเป็นโต พอเฮ็ดหลายก็บ่กิน กินบ่เบิด เสียของ เสียทรัพยากร ของยิ่งแพงอยู่ทุกวันนี้ กินแค่อิ่ม ทำเยอะก็กินไม่หมด เพราะว่ากินบ่เบิดแล้ว กินบ่เบิดแล้วมื้อรุ่นมาก็เอาถิ่มคือเก่า เพราะว่ากินมื้อต่อมื้อ เนี่ยอยู่กินมื้อต่อมื้อเนาะ ใส่น้ำปลาร้านำเด้อ ลาบไก่ ทุกลาบล่ะ ใส่น้ำปลาร้าพร้อม มันถึงแซ่บถึงนัว สูตรนี้เอาลองเอาไปทำเด้อ แซ่บอีหลี สูตรใส่น้ำปลาร้า ใส่ตะไดมา ใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาวบีบไว้แล้วเนาะ บีบเสร็จสรรพเรียบร้อย ใส่ผง ใส่ผงนัวแล้ว คนโคเล่โคเล่โคเลโคเลนี่ค่ะ โคเลโคเลเนาะ น้ำซุป น้ำซุปแซ่บแล้วล่ะ เพียงแต่เรามาเติมน้ำปลาร้า เพราะใส่น้ำซุปใส่เครื่อง อืม หวานหอม อร่อย เปรี้ยวพอดี เพราะว่าไม่ใส่น้ำปลา ใส่เกลือไปแล้ว ใส่เกลือนิดนึงเนาะ แซ่บเสร็จ เสร็จเรียบร้อยอันนี้ผัดหน่อไม้ ผัด บ้านนี้บ้านกินผัดหน่อไม้เนาะ หน่อไม้หลัก คนเดียวกินหยังล่ะเฮ็ดสองอย่างสามอย่าง เฮ็ด เออนะเพิ่นว่าเฮ็ดคนเดียวเฮ็ดอย่างละนิดละหน่อย เพื่อจะไม่ได้เสียของกิน กินไม่หมดแล้วก็ ทิ้งคือเก่า กินไม่หมดก็แล้วทิ้ง บ่เป็นหยัง อืมพระผีสิง ผีสิงคนสิง ถูกแล้วแหละ แค่นี้พอคนเดียว เนาะ แต่ก็กินบ่เบิดคือเก่าหรอวะคนเดียว คนสิกินได้ส่ำใดก็กินได้แค่อิ่มเท่านั้นล่ะแม่นเฮ็ดหลายอย่างก็กินบ่เบิด ก็เฮ็ดเท่าที่กินอิ่มนี่แหละ เนาะ แค่นี้ได้ กินแค่นี้พอตอนเย็นกินหลายหลายกินของดีหลายมันสิอ้วน